สวัสดีค่ะพี่เจเจ
สวัสดีครับน้องกุ้ง
วันนี้พี่เจเจมีอะไรมาแชร์ให้ทุกคนฟังบ้างคะ
อ๋อโอเควันนี้พี่เจมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโฉนดนะครับ
ยังไงเอ่ย
อ่าโฉนดเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาที่เราจะซื้ออะไรเงี้ยเราส่วนใหญ่เราจะซื้อเราอยากจะรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าของโฉนดนะครับ
อืม
ซึ่งโดยโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยคนชอบไปดูที่หลังโฉนดนะน้องกุ้ง
อืมใช่เพราะทุกทีหลังโฉนดมันจะมีรายละเอียดบอกว่าใครเป็น
อ่าหลังโฉนด ใช่ หลังโฉนดอ่าใครเป็นเจ้าของสถานะของมันเป็นยังไงตอนนี้ถูก
เจ้าของ อ่า
จดจำนองไหม
เมื่ออ่า
ขายฝากไหมติดอายัดไหมติดอะไรไหมมันมันเป็นภาระจำยอมหรือเป็นอะไรไหมนะครับมันจะดูเราดูรายละเอียดได้ที่หลังโฉนดนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่ามันมีโฉนดอีกแบบหนึ่งนะครับที่ข้างหลังโฉนดว่างเปล่า
อืม
ไม่มีระบุอะไรเลยนะครับก็หมายความว่าโฉนดแปลงนั้นเนี่ยให้กลับไปดูที่ด้านหน้าครับตรงบนหัวซ้ายมือจะเป็นคนที่บอกผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์โฉนดแปลงนั้น
อืม อืม
นะครับมันเกิดจากอะไรคุณกรุงช่วยอธิบายต่อทีสิ
ก็คือเกิดจากการแบ่งแปลงที่ดินอันเดิมอะค่ะ แล้วก็เอ่อพอออกแตกโฉนดตัวใหม่ออกมาสมมุติว่าเรามีแปลงที่ดินแปลงใหญ่เนาะ
อ๋อ อ่า
เราก็อยากจะแบ่งที่ดินให้อ่ะสมมติแบ่งให้ลูกสองคน
อ่าแบ่งให้ลูกอ่า
เราก็ไปทำเรื่องแบ่งโฉนด
อืมแบ่งให้เป็นแปลงย่อยออกไปอีกอ่า
แบ่งแยกโฉนด เป็นสองแปลงอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพอแบ่งแยกออกไปปุ๊บ แปลงที่ถูกแบ่งออกไปใหม่เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นชื่อเจ้าของแค่คนแรกคนเดียวอะเพราะมันยังไม่มีการซื้อขายใช่ซึ่งอยู่ด้านหน้าใช่
อ่าซึ่งอยู่ด้านหน้า ซึ่งอยู่ด้านหน้า ใช่ ถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้นปั๊บ
มันถึงจะมีชื่ออยู่ด้านหลัง
อ่า มันถึงจะมีชื่ออยู่ด้านหลังใช่
ว่าคนนี้ขายให้ใครทำอะไรยังไงวันที่เท่าไหร่อ่า
ใช่ ถ้าพลิกมาด้านหลังไม่มีชื่อเลยนะคะหมายความว่ายังไม่มีการซื้อขายหลังจากที่แบ่งแยกโฉนดออกมาแล้วอีกหนึ่งฉบับนะค่รับเลขโฉนดมันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ ใช ใช่
จากตัวแปลงแม่ไปแปลงแม่ก็คือแปลงที่แบ่งออกมาเขาเรียกแปลงแม่หรือเรียกว่าแปลงคงนั่นเองนะคะผม
ค่ะ ค่ะเป็นคงเป็นคง ค่ะอืมโอเคอ้าววันนี้ได้ความรู้
อย่าไปตกใจนะไม่หลังโฉนดมาอ้าวทำไมกูจะซื้อ มันทำไมไม่มีชื่อ
มีนะพี่
ให้พลิกกลับไปด้านหน้านะครับพลิกกลับไปด้านหน้านั่น
มีคนเคยตกใจแล้วก็ถามอยู่
เขาเรียกคลอดออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับยังไม่มีใครเชยชมเลยนะครับ
ใช่ใช่ โอเคได้วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยค่ะพี่เจเจค่ะถ้าใครชอบนะคะความรู้ดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ
ครับถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมให้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพี่เจกับพี่กุ้งจะตอบคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ